นี่ครับ <laughs> เปิดหน้าต่าง <laughs>
ขึ้นมาได้
โอ้ หน้าต่างสวย ผ้าม่านสวย
ขึ้นมาได้เลยเนี่ย
ก็โหนขึ้นมา
ว่าไปเรื่อย
<laughs>
ถ้าตกคะแนนหรอ
ตกได้อะ ก็จับไว้อะ ไม่ดีเหรอ <laughs> งง งง เอาเป็นงง โอเค
ฮะ เดี๋ยว
บ๊ายบาย <laughs> ลูกงง เรามาอยู่บนระเบียงแล้วค่ะ <laughs> ลูกถามขึ้นมาได้ไง
ตอนลงแล้วแม่
ตอนลงก็ลงเหมือนเดิมน่ะ ลงทางเดิมน่ะค่ะ
ขึ้นมาคนเดียวอะ
ครับ
ตอนขึ้นกับตอนลงไปเหมือนกันยังไง
ก็เหมือนกัน เดี๋ยวสักบึ้ดแม่ลงแล้วแม่ฮ้องก็ได้ ทองขาว โอเคค่ะ เดี๋ยวให้น้องกายทำงานแถวนี้